โอ้โห เร็วมาก
นั่นแหละตำนานที่เขาร่ำลือ เทพผีแห่งภูเขาตงลี่
สภาพทีมแข่งใหม่อันดับหนึ่งของโลกประกาศรับสมัครทีมแข่งรถจากทั่วโลก ใครที่ทำเวลาได้ภายใน 20 นาที ขับจบรอบภูเขาตงลี่ได้ ทีมของคนนั้นก็จะได้สิทธิ์ไปแข่งรอบคัดเลือกในอีก1 เดือนหน้า พอข่าวนี้ออกไปเหล่าฝีมือจากทั่วประเทศก็ทยอยกันมา มุ่งหน้ามาท้าทายที่ภูเขาตงลี่ แต่สุดท้ายที่จะได้โควต้าการเข้าร่วมในทีมสหภาพใหม่ มีแค่หนึ่งที่เท่านั้น สุดท้ายจะตกเป็นของใคร รอกันได้เลยนะคะ
19 นาที 53 วิ พี่เผยเข้าใกล้ 20 แล้ว เฮ้ยเย้อพี่เผยสุดยอดไปเลย เรามีสิทธิ์แข่งรอบคัดเลือกแล้ว
19 นาที 53 วิช้ากว่าหัวหน้าทีมอันฉือ1 วิสมแล้วที่เป็นเผยสู้ทำเวลาออกมาได้ขนาดนี้
แต่ว่าถ้าเทียบกับตำนานแห่งภูเขาตงลี่ เทพผีแห่งสนามก็ยังห่างกันมากนะ สงสัยว่าในรอบคัดเลือก จะมีโอกาสได้เจอเทพผีแห่งสนามหรือเปล่า
เทพผีแห่งสนามเหรอเรื่องเล่าไร้สาระแบบนั้นนายเชื่อด้วยเหรอ นายเคยเห็นด้วยเหรอ
ฉันเคยเห็น แม้จะเห็นแค่ครั้งเดียว แต่ฉันก็มั่นใจ นั่นแหละคือเทพผีแห่งสนามตัวจริงอ่ะ คืนนั้นฉันซ้อมขับรถ คืนมืดลมแรง แล้วจู่ๆก็มีรถซิ่งผ่านมาหมุนโค้งแบบยนต์ดึงหางมังกรผ่านหน้าฉัน ฉันจะไม่ทันได้เห็นไฟหน้าของเขาด้วยซ้ำเอาจริงดิ นี่ฉัน empower เลยนะ นั่นแหละมืออาชีพตัวจริงอ่ะชื่อว่าเทพผีแห่งสนาม พอเห็นฝีมือแบบนั้นแล้วฉันถึงตัดสินใจอยากจะเป็นนักแข่งจริงๆจนวันนี้ฉันทำสำเร็จ ตอนนี้ฉันเป็นหนึ่งในทีมอันชือ <laughs> ไป
ที่นายเห็นรถซิ่งกลางดึกบนภูเขาเรียกว่าเทพผีแห่งสนาม
อืม
แต่ว่านายมาทำอะไรที่ทีมอันเชือ
ก็ต้องเป็นนักแข่งสิช่วงนี้สหภาพมารับสมัครทีมนักแข่งที่เข้าช่วง 20 ได้มากเท่าไหร่โอกาสก็ยิ่งมากขึ้นเทพนักแข่งภูเขาตงลี่คนท้องถิ่นอย่างฉันก็ต้องไปสิ
20 นาทีเหรอ
อืม
ก็ไม่เร็วหรอก พ่อฉันบอกว่าถ้าภูเขาตรงลี่เกิน18 นาทีถือว่าอ่อน
เฮ้ยกับนายเนี่ยพูดไม่ออกจริงๆนะพ่อนายยิ่งโง่เข้าไปอีกอ่ะรู้ไหมว่า 20 นาทีหมายความว่ายังไงอ่ะหัวหน้าทีมเราเจียงเหอทำได้แค่ 19 นาที 52 เองนะถือว่าดีที่สุดแล้ว
ฮะ
ยัง 18 นาทีอะไรนายลองวิ่งสักรอบให้ดูหน่อยสิคิดว่าตัวเองเป็นเทพนักแข่งหรือไงอ่ะ นั่งดีๆพี่จะพาดิฟสักรอบจะได้เปิดหูเปิดตาบ้างอ่ะ
เย้
ตอนนี้ถนนเส้นนี้สถิติที่เร็วที่สุดคือเท่าไหร่
ตอนนี้สถิติสูงสุดของภูเขาตงลี่ถูกสร้างโดยเทพนักแข่งเมื่อ 20 ปีก่อน 18 นาที แต่เขาหายไปหลายปีแล้ว ตอนนี้คนที่เร็วที่สุดเจียงเหอจากทีมอันฉือ 19 นาที 52 วินาที แล้วก็พี่เผย 19 นาที 53 วินาที
ก็หน้าตาพี่ก็ดูดีอยู่
แค่ห่างกันวินาทีเดียวเอง
แต่ฉันได้ยินว่าที่ภูเขาตงลี่มีข่าวลืออยู่ นักแข่งหลายคนตอนกลางคืนมาซ้อมที่เส้นทางนี้ ก็เจอรถคันเดียวกันที่เร็วมาก เลยถูกเรียกว่าเทพผีแห่งสนาม เขาว่าขับจบรอบภูเขาแค่ 16 นาทีเอง
เท่าไหร่นะ16 นาที เป็นไปไม่ได้ นี่เธอในฐานะนักวิเคราะห์ของทีมจะเชื่อเรื่องแบบนี้เหรองั้นมันก็เก่งกว่าเทพนักแข่งในตำนานนะสิ พี่นี่พี่เผย ฉันเดาว่าอาจเป็นกับดักจากทีมอื่นนะ เพื่อใช้หลอกล่อเราอะ
ก็จริง 16 นาทีเป็นไปไม่ได้หรอก ตามหาเจียงเหอก่อน ฉันจะไปแข่งกับหล่อน
ค่ะ
โอ้ย เออ กระจอกจริงๆอ่ะ นี่แค่พาไปเปิดหูเปิดตา แบบเนี้ยนายคงเป็นนักแข่งไม่ได้หรอกนะ
นายอย่าขับรถอีกนะ
เฮ้ย เอ๊ะ ดูเสื้อทีมแกคงจะอยู่ทีมอันฉือใช่ไหมอือฮะ
ได้ยินว่าคนที่เร็วที่สุดอยู่ในทีมอันฉือพวกนาย
ดูเหมือนว่าพวกนายเคยได้ยินชื่อเทพสนามภูเขาตงลี่ใช่ไหมะ คนที่พวกนายตามหาก็คือฉันนี่แหละ
ฮะ
แกเหรอ
อือฮึ พี่เผย ดูสภาพมันสิ วิ่งได้19 นาที 52เหรอวะ 19 นาที 52 วินาทีมันเร็วเหรอ ถ้าฉันเอาจริง 16 นาทีก็ยังสบายมากอะ
ทุกคนเรียกมันกันว่าเทพผีแห่งสนาม ได้ยินว่าเขาขับจบทางภูเขาใช้แค่ 16 นาที
16 นาที
ทำไม 16 นาทียังไม่เร็วอีกเหรอ 15 นาทีก็ได้ 10 นาทีก็ได้ พอไหมฮะ
ก็ไปบอกหัวหน้าทีมพวกแกเจียงเหอเลย เผยซั่วจากทีมจีฟง ตอนตี 3จะรอเธอที่จุดเริ่ม
ฮึม ชิ ยังเผยซั่วจากทีมจีฟงอะไรอีกเผยซั่ว เผยซั่วเลยเหรอเวยเลย
ใครเหรอ
นักแข่งมือหนึ่งแห่งตงโจเผยซั่วในการแข่งขันอาชีพก็ได้ที่17เข้ามาที่นี่ทำไมอ่ะ
ฟังดูเก่งอยู่นะ
เก่งอะไรก็แค่ที่17เองนะถ้าฉันไปอ่ะฉันชนะเลยแหละดูถูกคนชัดๆอย่าเพิ่งยุ่งเลยมากับฉันมา
ทำไมอ่ะ
ก็ลงเขาอะสิไปแข่งกับมันไงไป
แต่พวกเขาตามหาคนที่เร็วที่สุดในทีมนายนี่
ใช่แล้ว นั่นแหละฉันเองเมื่อก่อนฉันยังไม่เข้าร่วมทีมแต่ตอนนี้ฉันเข้าทีมอันฉือแล้วแต่นั้นฉันคือคนที่เร็วที่สุด ต้องแสดงฝีมือให้เห็นของเทพนักแข่งในอนาคตไป
มาสายแล้วยังไม่รีบทำงานอีกจะบ่นอะไร
นี่มันเรื่องของนักแข่งมืออาชีพอาอย่ายุ่งเลยแต่จำไว้นะหากวันหนึ่งฉันโด่งดังขึ้นมากิจกรรมอู่ของอาทั้งหมดฉันจะคุมให้เองไป
ให้ฉันช่วยเอาไหม
นายน่ะเมื่อกี้แค่นั่งรถก็ยังอ้วกยังจะมาช่วยฉันวันนี้นั่งอยู่ข้างๆพี่นี่แหละตั้งใจเรียนรู้ไว้ล่ะพี่จะพาไปเปิดหูเปิดตาเอง
แต่ขับรถของนายนี่มัน
หนุ่ย
เธอว่าเจียงเหอจะมาไหม
ต้องมาสินี่มันการแข่งขันระหว่างยอดฝีมือ นี่มาแล้ว
ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว
ไม่ใช่ว่าเชิญเจียงเหอมาเหรอหมอนี่ใครเนี่ยใช่เจียงเหอเหรอ
เฮ้ยนี่ เจียงเหอเป็นสาวสวยไม่ใช่เหรอแกมาทำไมอ่ะ พวกแกน่ะไม่ต้องให้ถึงมือหัวหน้าทีมของฉันหรอกแค่ฉันก็พอแล้ว <laughs> เฮ้ย ในเมื่อพวกแกไม่เชื่องั้นฉันจะให้พวกแกได้เห็นเองว่าใครจะลงก่อนเฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะพาคนมาขับแข่งกับเราด้วย ใช่ มีปัญหาเหรอ นี่เพื่อนของฉันพาเขาออกมาเปิดหูเปิดตา
พี่เผย หมอนี่ไม่รู้อะไรเลยจริง
งั้นเดี๋ยวนายขับ หรือว่าเขาขับล่ะ
ฉันขับก็ได้
ขับได้เหรอ
จะไหวนะแบบนี้
แกเนี่ยนะ จะมาแข่งกับเราอะคู่ควรเหรอ
นี่ ไอ้หนุ่มคนนั้นไม่ใช่ช่างซ่อมรถที่อยู่บนยอดเขาเหรอ ไม่รู้จักเกรงกลัวจริงๆอะ
ๆ ดูสีหน้าพี่เผยสิ คงไม่อยากจะเสวนาด้วยแล้ว
มีอะไรก็มาลงกับฉัน ฉันจะมาแข่งกับพวกแกเอง ว้าว แม่สุดๆไปเลยว่ะ <laughs> พี่เผย ดูก็รู้ว่าเป็นมือใหม่ชัดๆ แต่ยังไงอะก็เป็นคนของทีมอันชือ ให้ฉันแข่งกับมันมาฮะแค่นายเนี่ยนะ ถ้ามีอะไรก็รีบๆ ฉันจะต้องไปส่งเพื่อนกลับบ้านนะ
พี่เผย หรือว่าเขาจะมีฝีมือบ้าง
โถ่
อย่างน้อยเขาก็เป็นคนของทีมอันชือ
ช่างเถอะ นายขับดีกว่า ฉันนั่งข้างๆ ลองดูเชิงมันหน่อยอย่าให้เขาคิดว่าเราดูถูก
รับทราบครับพี่เผย
ให้ฉันขับดีไหม
โถ่เอ้ยอยู่นิ่งๆเถอะนะถ้าจะชนะเขาได้ ฉันก็กลายเป็นตัวเต็งของอันชืออย่ามาทำให้ฉันพลาดล่ะ
เตรียมตัว 3
เบรกมือ พี่เบรกมือยังไม่ได้ดึง
อ๋อ
2 1
ให้ตายอะมันไม่รู้อะไรเลยอะ
เริ่มได้
ขับดีๆ ดูทาง
โอ้ยอย่าเพิ่งพูดอะไรได้ไหมอะฉันขับรถอยู่อะ
อย่าเหยียบคันเร่งแรงขนาดนั้น เดี๋ยวท้ายรถจะลอยขึ้น
น่าจะไม่รู้อะไรอะก็ต้องลอยสิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เบรกเร็วไปแล้ว
โอ้ยอย่าพูดอีกได้ไหมอย่ามากวนฉันตอนขับนะนี่ดูสิเป็นเพราะนายอ่ะพวกเขาตามฉันมาแล้วอ่ะ
รถดีๆ ขับได้แค่นี้ ก็ไม่ง่ายเลยนะ
เฮ้ยพี่เผย ให้ฉันแซงเขาเลยดีมากดูแล้วโมชัดๆอ่ะ
ไม่ต้องรีบ รอดูก่อน
โอเค <laughs> ก็บอกแล้วว่าไล่ฉันไม่ทันหรอกแซงฉันไม่ได้หรอกนะ <laughs>
เขายังไม่ได้เอาจริงอะนายมองไม่ออกเหรอ
เป็นไปได้ยังไงอ่ะนี่มันแข่งกันอยู่นะเว้ยคิดว่าเล่นๆหรือไงอ่ะ
<laughs> รถคันนี้ขับยังไงกัน
นี่มันมือใหม่ชัดๆเลยอะยังจะพูดอวดดีอีก
ใช่มือใหม่จริง
พี่เผยให้ฉันใส่เขาเลยมา
ๆไม่ต้องเขาหยุดรถไม่อยู่
อย่าหักพวงมาลัยแรงรถจะลอยอีกแล้ว
นายจะรู้อะไรเล่าดริฟก็ต้องให้มันลอยดิ
มีที่ไหนดริฟแบบนี้ เฮ้ยข้างหน้านี่มีโค้งโค้งแล้วเบรกเลยเบรกเลยเบรกสิเบรก
รู้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ดริฟสุดเป๊ะดริฟสุดเป๊ะ
โอ้โหเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นน่ะก็เห็นอยู่ว่าจะชนแล้วแท้ๆ
เกิดอะไรขึ้นกันแน่ drift perfect จริงๆฝีมือนี่สุดยอดจริงๆ
ตอนนี้เหยียบเบรก
ขับดีๆคนนี้ดูไม่ธรรมดา
พี่เผยดูไอ้อ้วนนั่นสิกลัวจะขาสั่นเลยฉันนึกว่าเขามีของจริงๆผมเมื่อกี้พอตกใจก็เลยขับมั่วๆนายอย่าบอกนะว่านายคือเทพผีแห่งสนามอะ เฮ้ย จะเป็นไปได้ยังไงอะ <laughs> นี่แต่ว่าการขับมั่วๆของนายเมื่อกี้กลับช่วยให้รถกลับมาได้ปลอดภัยเพื่อนรักนายมีพรสวรรค์จริงๆเอางี้ต่อไปฉันจะสอนขับรถให้นายเอง <laughs>
ฮ่าฮ่า
โอ้ยเฉินเหยียนทำไมเพิ่งกลับมาพ่อเธอให้เอาชิ้นส่วนพวกนี้ขึ้นไปก่อน4 โมง
ก่อน4 โมงนี่มัน3:44แล้วแค่16 นาทีเองคิดว่าเขาเป็นเทพผีแห่งสนามเหรอ
ไม่พูดแล้วฉันต้องไปแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยนี่รถใหม่นี่ไม่เคยเห็นแกขับเลยอ่ะ แต่ดูไปดูมารู้สึกคุ้นๆแฮะ
ขึ้นมาทำไม
ฉันบอกแล้วว่าจะสอนนายแข่งรถไงมาปลดเบรกมือเหยียบคลัตช์แล้วก็ไป เฮ้ย
สุดยอด
เป็นไปไม่ได้ ไม่น่าจะมีใครทำดริฟต์ได้สมบูรณ์แบบนี้ อาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญ รายงานสภาพถนนทีฉันจะซ้อมอีกอันดับหนึ่งแห่งภูเขาตงลี่ต้องเป็นของฉัน
ครับ นี่ข้างหน้าเป็นโค้งนะอย่าเหยียบคันเร่งแบบนี้รถอาจคว่ำได้ เฮ้ย ใครก็ขับรถแบบนี้กันนะ
เงียบๆหน่อยฉันต้องไปถึงตอน4 โมง
พี่เผยมีรถคันหนึ่งขึ้นไปแล้วความเร็วไม่ธรรมดาเหมือนว่าเป็นรถอีเซินคันหนึ่ง
รถยี่เซินเก่าๆก็ต้องแจ้งด้วยเหรอเรื่องเป็นตอนนี้ก็ตามกลิ่นท่อพี่เผยไม่ทันแล้ว จะทำอะไรอ่ะข้างหน้าเผยซั่วเลยนะ นายไม่คิดว่าจะแซงเขาใช่ไหมอ่ะ
ตอนนี้ความเร็วฉันเป็นไง
พี่เผยตอนนี้เราไล่มาทันเจียงเหอแล้วต่อไปโค้งหักศอกต่อเนื่องที่สำคัญที่สุดความเร็วนายแซงเจียงเหอได้พี่จะเป็นเทพสนามภูเขาตงลี่รุ่นใหม่
เอ๊ะรถเก่าๆคันข้างหลังนั่นยังตามอยู่อ่ะ
ไอ้รถมิตซูบิชิเก่าๆไปสนมันทำไมอ่ะพี่เผยจะเป็นเทพนักแข่งคนใหม่แล้วไอ้หมอนั่นน่ะยังห่างไกลเลย
โอ้โหมาแล้วเผยซั่วอีกนิดจะถึงเส้นชัยแล้ว
ตอนนี้ความเร็วของเผยซั่วแซงหัวหน้าทีมอันฉือแล้วถ้าเขาผ่านโค้งนี้ก็จะทำลายสถิติได้
มาแล้วมาแล้วเผยซั่วมาแล้ว
เผยซั่วเผยซั่ว